อัปเดตอันดับคะแนนฟุตบอลลีกเอิงฤดูกาล 2023-2024 สัปดาห์ที่ 15 เมื่อเตะจบในคืนวันอาทิตย์ที่ 10 ธันวาคม 2566 ที่ผ่านมา อันดับ 1 ปารีสแซงต์แชร์กแมงแข่ง 15 นัดมี 36 คะแนน อันดับ 2 นีซแข่ง 15 นัดมี 32 คะแนน อันดับ 3 โมนาโกแข่ง 15 นัดมี 30 คะแนน อันดับ 4 ลีลแข่ง 15 นัดมี 27 คะแนน อันดับ 5 แบรสต์แข่ง 15 นัดมี 25 คะแนน อันดับ 6 โอลิมปิกมาร์เซย์แข่ง 15 นัดมี 23 คะแนน อันดับ 7 ลองแข่ง 15 นัดมี 23 คะแนน อันดับ 8 แรงแข่ง 15 นัดมี 23 คะแนน อันดับ 9 นองแข่ง 15 นัดมี 18 คะแนน อันดับ 10 สตราบุกแข่ง 15 นัดมี 17 คะแนน อันดับ 11 เลออาฟแข่ง 15 นัดมี 16 คะแนน อันดับ 12 เม็ตซ์แข่ง 15 นัดมี 16 คะแนน อันดับ 13 แรนแข่ง 15 นัดมี 15 คะแนน อันดับ 14 มงเปลลิเย่แข่ง 15 นัดมี 14 คะแนน อันดับ 15 ตูลูสแข่ง 15 นัดมี 13 คะแนน อันดับ 16 ลอริยองแข่ง 15 นัดมี 12 คะแนน อันดับ 17 แกลกมงฟุตแข่ง 15 นัดมี 11 คะแนน และทีมรั้งท้ายอันดับ 18 โอลิมปิกลียองแข่ง 15 นัดมี 10 คะแนน ขอบคุณสำหรับการรับชมช่วยกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องและเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยค่ะขอบคุณค่ะ